ลองก่อนแล้วมันไม่ดีไม่ถูกก็ไปลองลองแล้วมันมันยังใช้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ รายการสิ่งดีๆมีมาเล่า
ก็ข้ามไป
วันนี้ก็จะพามาฟังธรรมนะคะ
ไม่สนใจ ใครจะว่าทิ้งลูกทิ้งเมียก็ว่ามันไป
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
ใครจะว่าโง่
ว่า
คิดได้ก็สมบัติ
มีธรรมะเรื่องอะไรบ้าง
ไม่เอา รวยอยู่ดีๆอยู่แล้ว เพียรเนี่ยบำเพ็ญทุกขกิริยานี่เกือบตายนะ
ตรงนี้ก็เป็น
ทำไมถึงเกือบตายอ่ะ
ซุ้มเครื่องดื่มนะคะ
บำเพ็ญทุกขกิริยาขั้นอย่างสุดท้ายเนี่ย
บริการให้ผู้ฟังธรรมฟรีค่ะ
ไม่อยู่โอ้ดีเป็นผลดีกับพระพุทธเจ้าเลยท่านอยู่คนเดียวท่านได้ความวิเวก พอได้ความวิเวกจิตมันก็ สงบเป็นสมาธิความเข้มแข็งมีความเข้มแข็งเกิดที่จะอยู่คนเดียวได้ มีความสงบมีความเป็นสมาธิก็ตรัสรู้ธรรมได้บรรลุธรรมได้พิจารณาเห็นธรรมได้ นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่เกิดมีวันอาสาฬหะมาอาตมาก็เอามาเล่า ให้ โยม ได้ฟังด้วยแต่คงฟังกันมาแล้วแหละวันอาสาฬหะที่จะพูดถึงเรื่อง มีความเข้มแข็งมันยังเข้มแข็งได้มากกว่านี้อีกที่จะมาจะจะยืนยัน คือประโยคคำพูดที่จะบรรยายธรรมวันนี้ว่า ชีวิตเราทุกคน ยังเข้มแข็งได้มากกว่านี้อีกดูอย่างพระพุทธเจ้าก็ได้เกือบตายแล้วแต่รอดมาได้เนี่ยมันมันก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่ามัน มันยังทำได้อีกไอ้ชนิดที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่มันต้องทำได้ โยมผ่านช่วงโควิดมาเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ยอย่าคิดว่ามันหมดไปแล้วก็หมดไปเลยนะถ้ามองแบบคนที่มีธรรมะต้องเห็นหรือว่าต้องได้อะไรจาก ไอ้โควิดสิบเก้าเนี่ยมันทำให้โยมไม่ได้มานั่งฟังธรรมตั้งกี่เดือนเนี่ย ไม่ได้มานั่งฟังธรรมหรือมานั่งฟังธรรมก็ต้องเอาอะไรมาปิดรูจมูกกันอยู่ให้มันหายใจไม่สะดวกสบายเนี่ยไอ้คน คนถ้าทำอะไรโดยที่มันถูก โลภะครอบงำถูกโทสะครอบงำถูกโมหะครอบงำมันจะทำอะไรก็ตามเพื่อประโยชน์สองอย่างหนึ่งเบียดเบียนตัวเองกับเบียดเบียนคนอื่น ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้ามันมีประโยชน์แค่ตรงนี้แหละ มันจะทำให้เราทำอะไรก็ตามโดยที่หนึ่งเราไม่เบียดเบียนตัวเองกับไม่เบียดเบียนคนอื่น ถ้าทุกวันนี้โยมดำเนินชีวิตโดยหลักสองอย่างนี้ว่าโยมทำอะไรก็ตามแล้วโยมยังไม่กำลังไม่ได้ทำเพื่อจะเบียดเบียนตัวเองให้เดือดร้อนกับสองไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ได้มีส่วนไปการไปเบียดเบียนใครไปทำร้ายใครไม่ใช่ไม่ว่าจะทางกายทางวาจาทางใจก็ดีก็แสดงว่าโยมปฏิบัติถูกแล้วในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง
ค่ะ ก็น้อมบุญในการฟังธรรมมาฝากนะคะ ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สวัสดีค่ะ